สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา มีบทบาทเด่นชัดในด้านการสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมแก่บ้านเมืองนะครับ โดยมีการติดต่อและเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ โดยเฉพาะชาติตะวันตก เช่นโปรตุเกส สเปน ฮอลันดา อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน อินเดีย ญี่ปุ่น ชวา มาลายู และอาหรับทำให้รับวิทยาการทางด้านต่างๆจากต่างชาติเข้ามาเยอะแยะเลยล่ะครับ โดยเฉพาะจากฝรั่งเศส ซึ่งเห็นได้จากการก่อสร้างพระราชวัง narai ราชนิเวศที่ลพบุรี ซึ่งพระองค์ทรงให้สร้างเป็นราชธานีแห่งที่สอง และในช่วงนั้นสมัยนั้นก็ยังคงเป็นยุคทองของงานศิลปะ วรรณคดี และวรรณกรรมต่างๆอีกด้วยนะครับ จนเกิดแบบเรียนเล่มแรกของไทย ที่ชื่อว่าจินดามณียังไงล่ะครับ เพื่อนๆจำกันได้หรือเปล่า